สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Devil May Cry Peak of Combat เป็นเกมมือถือ Devil May Cry ลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย Capcom ที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับตัวเกมเปิดให้บริการใน store USA แล้วก็ใน store แคนาดาทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับส่วน store ประเทศไทยนะครับในเวอร์ชัน Android ใครที่เคย test เกมมาก่อนหน้านี้นะครับสามารถดาวน์โหลดในเวอร์ชัน Android Store ประเทศไทยได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลย โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกม Devil May Cry Mobile นะตอนแรกตัวเกมจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อนเป็นประมาณ2ทุ่มนะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นเกมDevil May Cry ลิขสิทธิ์แท้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับกราฟิกในเกมถือว่าค่อนข้างสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่คิวปิดคิวปิดนี่ ตกลงมาแล้วคิวปิดตกลงมาแล้ว นี่ครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบการเล่นแบบ action แบบนี้เลยนั่นเองผู้ชมครับเหมือนมีภารกิจให้เราเดินแบบนี้ด้วยนะครับค่อนข้าง easy เลยนะครับวิ่งไปเลย นี่ดูเอฟเฟกต์มันดูตะการตาแล้วก็อลังการงานสร้างยิ่งขึ้นนะ เรามาดูกันครับ ส่วนอื่นภายในเกมนะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีการปลดล็อกพวกอาวุธสุ่มพวกอาวุธระดับต่างๆด้วยนะ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น หลบครับ นี่ครับผม ไงล่ะ จัดไปวัยรุ่นนี่นี่นี่ ชึบ นี่คอมโบยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยดูมันเหมือนอลังการงานสร้างขึ้นหรือเปล่านะ ใช้เวลาพัฒนาหลายปีเหมือนกันนะ ชึบชึบ ชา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  ปึ๊บ นี่ level up นะครับ เลเวล3แล้วเหรอ ถ้ากดเลย เข้ามาในประตูครับ นี่เดี๋ยวจะมีฉากที่พระเอกแปลงร่างด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ skill มาครับ นี่ท่า มา ท่ามาครับ นี่ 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 พุ่งใส่อย่างเดียวเลยนี่ เอ้ยเอาไปเด้ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนมันทำ combo ง่ายกว่าเดิมนะผมไม่แน่ใจว่าไอตัวปุ่ม combo แบบนี้มันมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามัน test หลายรอบมากนะครับแล้วมันก็
Here you can check the
ปรับใหม่ทุกรอบเลยนะครับ เคลียร์เลเวล4ละ วิ่งต่อเลยนะครับ วิ่งสบายๆเลยนะเป็น auto quest แบบ easy ไปแล้วนะครับ นี่ มาครับ โอเค นี่เอาวุ้ยโดน โดนโดน หลบก่อน หลบก่อนพระเอกไม่ได้มาครับ ชึบชึบนี่ นี่นี่ อยากได้ตอนแปลงร่างจังเลยยังไม่มาครับมาแล้ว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  นี่ท่านผู้ชมฉากแปลงร่างโคตรเท่ครับ ฟึบนี่อย่างเท่ มาดิจัดเต็มกันไปแล้ววัยรุ่น มาเฮ้ย skip ไม่ได้มันเสียเวลา <laughs> อยากจะฟันแล้วอะ อยากจะฟันแล้วอยากจะฟันแล้ว นี่ นี่ skill โจมตีเป็นระดับ S เลยนะครับเวลาโจมตี SS ด้วยนะ กดแปลงร่างอีกทีได้ไหมเอาคืนร่างเดิมเดี๋ยวแปลงร่างอีกทีนึงก่อน งั้นฟันไม่เข้าครับ นี่ ชุบ นี่ เล่นเหมือนล็อกแมนอ่ะใครเคยเล่นล็อกแมนบ้างนะครับที่เป็นท่าปุ้งอย่างเดียวอ่ะใช้เกาะดำอ่ะ <laughs> โคตรหมดสนุกเลย เนี่ยนี่ ชนแบบเนี้ยเรียบร้อยไปนะครับ นี่ skip เลย
Try my ultimate skill.
อันนี้จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ Lady นั่นเองท่านผู้ชมครับ
Try to escape.
นี่เขาจะมาพร้อมอาวุธแบบนี้ เปิดตัวแบบอลังการงานสร้างแบบเบ้อๆเลยนะ เนี่ย จะเป็น combo แบบนี้ เปลี่ยนท่าเฉยๆนะ มาครับคิวปิดคิวปิดแบบรวมร่างนะท่านผู้ชม นี่ครับอีกร่างหนึ่ง <laughs> มาครับ จะน่ากลัวแค่ไหน เอ้ย นี่เรียบร้อยไป เอ้ย skill นี้
Try to escape.
ตูม เรียบร้อย นี่ ลูกเล่นเยอะนะตัวเนี้ย ยังไงลูกพี่ นี่นี่นี่ นี่ อ๋อโดนโดนโดน เอา กดอะไรของผมเนี่ย เรียบร้อยครับผม ภาพสวยขึ้นเยอะเลยอะเลเวล5แล้ว คือเลเวล พวกการอัปเกรดนะครับขึ้นค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็เดินตาม quest นะครับกดซ้ายแล้ววิ่ง quest อัตโนมัติค่อนข้าง easy นะ คือเหมือนพวกเล่น MMO เลยนะพี่ชม <laughs> แต่มาในแนว action นะ Chapter 1 Hunter เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยตอนนี้เรามี2ตัวนะครับ นี่ มันสามารถทำการอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยครับที่ตัวละครเนี่ยมันสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเรามีของมีอะไรนะครับเนี่ย อัปเกรดอะไรแบบนี้ได้เลยนะ น่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็ skill ทักษะพวกเนี้ยเราก็สามารถอัพตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเรามี item ตัวนี้นะเราสามารถปลดล็อกตัวทักษะของตัวละครเพิ่มเติมได้ เนี่ยครับมันจะเป็นการปลดล็อก ค่อยๆปลดล็อกอัปเกรดไปครับ เนี่ยปลดล็อกไปให้หมดเลยมันจะได้มีท่า combo อื่นๆเพิ่มเติมนะ อันนี้ตัวละครนะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ดันเต้ นี่ครับ เวอร์จิลกับเนโรนะครับน่าจะมีแค่นี้มั้ง4ตัวละครนะครับแล้วก็พวกอาวุธพวกนี้เดี๋ยวมันจะสามารถเปลี่ยนได้จากตู้กาชานะครับ แล้วก็เมนูนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีพวก line up ต่างๆที่เราสามารถเซตได้มีตลาด Exchange นะครับแล้วก็มี Request มีระบบกิลนะครับมีในส่วนของ Friend นะครับ Achievement Hunter Rank นะครับ ประมาณนี้ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันจะ co-op เล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะตัวนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกมมันเปิด test หลายรอบอะ เผื่อจำรอบผิดมา นี่ดัตเต้ออกมาแล้วนะครับมัน เป็นตัวละครที่แบบมาคู่กันแบบนี้สลับไปมาได้ เนี่ยโคตรเท่เลย นี่ เฮ้ยโคตรชอบเลยว่ะ นี่ <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งถ้ามันสลับกัน ขนาดเนี้ย คือมันแรงเว่อร์ๆอ่ะ เนี่ย แล้วพี่จะทำอะไรกันแล้วเนี่ยผมแค่สลับไปสลับมา เนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วนะ <laughs> เนี่ยเลเวล7แล้วนะ เอาอะไรมากอะตอนนี้คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจ Devil May Cry นะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการแล้วนะครับใน store สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานั่นเองนะครับใครสนใจลองดูกันได้ส่วน store ไทยก็ต้องรอกันไปก่อนน่าจะประมาณกลางปีนะ วันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ